Don't go holding on to anything that's gonna keep you frowning. Darling, everyone's compelled to look into the mirror when they're crying.
เนยจืดหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้คือ ช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะเห็นไหมคะเขาจะเขียนไว้หนึ่งใช่ไหมแล้วข้างล่างจะเขียนว่า tablespoon ใช่ไหมคะ ตักให้เต็มเลย
Baby, hold my hand. Count to ten. Break the chain. I'm gonna take you inside my space.
ครูครับต้องต้องใช้แต่ตาออคิดหรือเปล่าครับ หรือว่า
อ๋อใช้ตาอื่นก็ได้ค่ะ แค่เป็นเนยจืดอะค่ะ ก็ใช้ได้
Stop me on the corner. Swear you hit me like a vision. I, I, I wasn't expecting. But who am I to tell fate where it's supposed to go with it? Don't you blink, you might miss it. See, we
มันมีหลายชนิดนะคะชีส มันจะมีมอสซาเรลล่าชีส มีเชดดาร์ชีส มีหลาย ๆ อย่างเลยอะค่ะ
We had a fight last night, and I called him mad. Makes me feel so
ครูครับทำไมเบคอนชนิดนี้มันมันเยอะจังอะครับ
เราใช้เบคอนที่มีมันเยอะเพราะว่าเวลาเราเอาไปทอดอะค่ะ เราต้องการน้ำมันของเบคอนที่จะมาผัดกับหอม เราก็เลยเลือกเบคอนที่มีมันเยอะ
ทำไมต้องใช้น้ำมันเบคอนล่ะครับ
ที่เราต้องใช้น้ำมันเบคอนใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำมันเบคอนมีกลิ่นหอมค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหอมของเราก็มันจะเป็นกลิ่นหอมเหมือนเป็นกลิ่นของผักใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นเนื้อสัตว์เมื่อมารวมกันเนี่ยเวลาผัดมันก็จะเป็นกลิ่นหอมน่าทาน
บรรจงหั่นกันน่าดูเลยนะน้องๆ
เวลาเราใช้ช้อนตวงหรือว่าถ้วยตวงทำอะไรเราต้องปาดให้มันพอดีนะคะ ไม่งั้นส่วนผสมมันจะเกิน
นมสดนี่คือเป็นนมจืดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นนมอ่าเราจะใช้เป็นนมพาสเจอร์อะไรก็ได้
ส่วนผสมของนั้นก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำแล้วด้วย
น้องแน่นและเพื่อนๆกำลังเพลิน ตั้งหน้าตั้งตา ปรุงแต่งอาหารจานเด็ดอยู่เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อ ว่าน้องแน่นจะทำเจ้าเมนูผักโขมอบชีสออกมาหน้าตาน่าทานขนาดไหน
นั่นก็จะได้เริ่มผัดเบคอนของโปรดของแน่แล้วนะ
ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยร้อนนะคะ มันจะยังไม่ค่อยมีเสียง เราต้องสังเกต การทำกับข้าวเราต้องมีทักษะในการสังเกตด้วย เวลามันสุกมันก็จะเริ่มมีเสียงใช่ไหมคะ
จะเริ่มมีเสียงเดือดครับ
ใช่ ถ้าเราใส่น้ำมันมันก็จะกระเด็นใช่ไหมคะ แต่สำหรับเบคอนอันนี้ของเราเราไม่ต้องใส่น้ำมันเพราะว่ามันมีมันอยู่เยอะแล้ว
เห็นความตั้งใจของน้องแน่นตอนผัดแล้ว แหม สงสัยรสชาติต้องออกมาอร่อยแน่ๆเลย
ของน้องแน่นน้ำมันเริ่มออกหรือยังคะ
ไม่รู้อะค่ะ
ดูว่าที่กระทะมันเริ่มมันๆหรือยังอะเวลาเราทำเราคว่ำมือนะคะ คว่ำมืออ่ะน้องแน่นจับแบบนี้เลย อย่างนี้
กระทะก็เริ่มลื่นๆแล้วครับ
ใช่ไหมกระทะเริ่มลื่นๆแล้วแสดงว่าน้ำมันมันเริ่มออกมาแล้ว
I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart. In this cruel little world,
ครูครับทอดให้มันเป็นสียังไงอะครับ
ให้มันเป็นใสๆค่ะเห็นไหมน้ำมันมันเริ่มออกมาเริ่มมีกลิ่นใช่ไหมคะ
อุ้ยหอม
You were in college working part-time, waiting tables,
อ้าว น้องแน่น ผัด ถึงกับต้องปิดตากันเลยเหรอไม่เอา
left a small town, never looked back.
ไม่ร้องน่า
I was a fly
หุ ย สุโคย
with a fear of falling, wondering why we bother with love if it never lasts.
อุ้ยเริ่มติดใจแล้ว เย้อาการแสบตาหายไปแล้ว
It's a hell of a ride. I know it's not easy, but it's worth a try.
เราจะเคี่ยวให้มันเป็นน้ำซอส
คล้ายๆผักชุบแป้งทอดเลย
There will be no more surprises if you don't look for it, 'cause it's worth a try.
ครูครับมันมีติดกระทะด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หลุด ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใช้ตะหลิวอย่างเดียวมันจะไม่กระจายตัวไปทั่วใช่ไหมเราต้องใช้ตะกร้ออ่ะ
ใช้ตะกร้อคนไปเรื่อยๆ
It's always been about me, myself, and I.
มันเริ่มข้นแล้วนะน้ำใกล้เสร็จแล้วแหละ
Time I never wanted to be anybody's other half. I was happy
เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูผักโขมอบชีสของแน่นนะว่าจะน่าทานขนาดไหน
I knew till I met you.
น่ากินจังเลยไอ้ยะ
Don't go thinking you're cool, don't you, don't you? Don't go thinking we're through, don't you, don't you?
นั่นแน่ ระหว่างที่ทำอยู่ น้องแน่นของเราก็
Need a fling before you fizzle out.
แอบหยิบกินจะหมด ถ้วยอยู่แล้วมั้งน้อง แน่น
So it don't matter much
ถ้าราดลงไปแล้วก็จะได้กินแล้วนะ
'Cause sugar, one kiss don't make a summer.
โอ้โห
One kiss don't make
หอมมากเลย เดี๋ยวเรามาแต่งสีสันให้มันน่ากินมากขึ้นนะ อันนี้ก็คือชีสที่เราตวงกันเมื่อกี้นะครับ ชื่อว่ามา มา มามอสซาเรลล่าชีสครับ
น้องๆรู้ไหมว่าเนยแข็งหรือชีสมาจากอะไร เนยแข็งหรือชีสคือผลิตภัณฑ์จากนม ซึ่งสามารถผลิตได้จากนมวัวหรือนมแพะที่ผ่านกระบวนการคัดแยกโปรตีน ไม่ใช่ส่วนของไขมันมาใช้ประโยชน์ ซึ่งความอร่อยของเนยแข็งและชีสอยู่ที่ความหอมมันและความเข้มข้นนั่นเอง
นี่ไง เดี๋ยวเราก็เอาไปอบแล้วมันก็ออกมาจะเอ้ย นี่เพื่อนๆของแน่นกำลังจะเข้าไปอบแล้วนะ ออกมาจะน่าทานขนาดไหนต้องรอดูนะ
เราจะอบประมาณสิบนาทีนะคะ
ร้อยนาที อันของแน่นอันนี้
ใช่ อันนี้ของน้องแน่น
ผักโขมอบชีสของน้องแน่นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว หน้าตาน่าทานเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะทานแล้วล่ะ
สุกแล้วค่ะ
หุย ฮ่าอันนี้ของแน่น
อันไหนครับ
อันนี้ครับ
อันนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
มันร้อนนะครับ อย่าโดนถ่านนะ
ครับ อร่อยและน่าทานจริงๆเลย อร่อยและน่าทานมากๆเลย จากปกติแล้วผมเป็นคนที่ชอบกินมากๆ แล้วพอผมได้มาทำเอง ผมก็ชอบกินมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากทำแบบนี้ไม่ยากเลย งั้นวันนี้ผมขอตัวกลับไปทำให้พ่อแม่กินก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในรายการเล่นให้เพลิน Learn and Play ทุกวันอาทิตย์ เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ผลงานเมนูผักโขมอบชีสบวกกับความตั้งใจทำของน้องแน่นวันนี้ ออกมาหน้าตาน่าทานมากๆเลยใช่ไหม ถ้าน้องๆตั้งใจและพร้อมที่จะลงมือทำอะไรอย่างจริงจัง ไม่มีอะไรมากเกินความสามารถอย่างแน่นอน สัปดาห์หน้ากลับมาตามติดกันต่อว่า รายการเล่นให้เพลิน Learn and Play จะพาไปเรียนรู้ที่ไหนอีกบ้าง ต้องติดตาม